ที่นี่คือโลกที่เต็มไปด้วยผู้มีพลังวิเศษ ฮีโร่ได้รับการสรรเสริญจากทุกสารทิศ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมี monster บุกเข้ามานะครับ ทุเรศจริงๆ มันต้องปล่อยมามากขนาดไหนถึงสร้างความเสียหายได้ขนาดนี้ และนี่ก็คือฮีโร่คลาส เอส จิตเคลื่อนย้าย และเขาก็ได้ต่อสู้กับ monster นะครับ ไม่จบไม่สิ้นจริงๆ ฉันจะจัดการให้หมดในทีเดียวเลย พลังคลื่นมังกรย่า แล้วพวกมันก็ตายไปตามสไตล์ตัวประกอบนะครับ ภาพก็ตัดมาที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ สุดยอดไปเลย สมแล้วที่เป็นฮีโร่คลาส เอส ผู้ไร้พลังวิเศษโจชุนเทียน หรือก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับ เอ๊ะ จำได้ว่าที่นั่นมันทะเลใกล้ๆนี้เอง ไปดูดีหรือเปล่าวะ <laughs> ป้าเฝ้าโรงอาหารไม่อยู่ว่ะ แอบไปพอดรักกับแฟน ใช้โอกาสนี้แวบออกไปดีกว่า และภาพก็ตัดไปที่ใต้ทะเลลึก ฐานโรงงานนิวเคลียร์ หัวหน้า ทางนี้เรียบร้อยแล้ว เจอที่มาของสิ่งปนเปื้อนหรือยังครับ เกือบแล้ว ขออีกสองนาที และนี่ก็คือฮีโร่คลาสเอสแม่มดน้ำ หัวหน้าสมาคมฮีโร่นะครับ แต่ภาพมาที่พวกตัวร้ายนะครับ นี่เจ้านาย เรดาร์ตรวจจับได้ว่ามีคนพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง บาเอ้ย พวกมันหาเราเจอได้ยังไงเนี่ย โรงงานนี้ตั้งอยู่ใต้ทะเล ลึก ห้าพัน เมตรเลยนะ ทันใดนั้นก็มีเสียงตูมขึ้นมา ไอ้พวกสวะตายไปซะ และแล้วนะครับ แม่มดน้ำก็ทำการโจมตี ฐานที่มั่นของศัตรูเรียบร้อยนะครับ สวัสดีค่ะ หัวหน้าสมาคม ฉันนักข่าวจากสถานีไร้สายนะคะ ได้ยินว่าคุณกำลังหาที่มาของสิ่งปนเปื้อน ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ สะดวกติดต่อไหมคะ คุณโทรมาได้เวลาพอดีเลย ฉันเพิ่งจัดการพวกมันเสร็จนะ ตอนนี้เจอฐานโรงงานแล้ว อีกสักพักฉันจะกำจัดสิ่งปนเปื้อนนี้ให้หมดเลย ไอ้พวกขยะ อย่าให้ฉันรู้นะว่าพวกแกปล่อยน้ำเสียทิ้งมั่วซั่วอีกนะ ถ้าคิดว่ามันปลอดภัยนักคราวหน้าฉันจะจับกรอกปากให้หมดทุกตัวเลย นี่ก็คือภาพจากการถ่ายทอดสดนะครับ ภาพก็ตัดมาที่ตอนพระเอกกำลังดูถ่ายทอดสดอยู่นะครับ เฮ้ย เท่มากๆเลย มีพลังวิเศษมันดีแบบนี้นี่เอง นี่ ดูชุดหมอนั่นสิ จากโรงเรียนเล้าหมูล่ะ จริงด้วยแฮะ เด็กเล้าหมูมาเดินเตะๆข้างนอกได้ยังไง คงต้องไปสั่งสอนแทนอาจารย์ทักหน่อยแล้วมั้ง ภาพก็ตัดไปที่หญิงสาวคนหนึ่งนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้กัน และนี่ก็คือเจ้าแม่ชีหวังหมู่ร่างวิญญาณนะครับ สกปรกโสโครก คนพวกนี้เลอะเทอะไปหมด ไม่คู่ควรกับวิญญาณของเราเลย แล้วเมื่อไหร่จะมีโอกาสฟื้นฟูกายเนื้อสักทีเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นมีคนไม่สกปรกอยู่คนนึง ไอ้หมูกระจอก ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่แกควรจะมา ไสหัวกลับคอกแกไปซะ หมูกระจอกอย่างนั้นเหรอ แค่มีพลังวิเศษคิดว่าแน่นักเหรอ อาจารย์ให้การบ้านแกน้อยไปหรือไง ให้ฉันเพิ่มให้เอาไหม ใช้ได้แฮะ เผชิญหน้ากับผู้ที่แข็งแกร่งกว่า ก็ไม่ยอมก้มหัว สูงส่งเหมือนวิญญาณของเรา ไหน ขอดูหน่อยสิ ว่าเจ้าคู่ควรจะเป็นเครื่องสวมของข้าหรือเปล่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี หนึ่ง รอชม อี พี ต่อไปได้เลย อี พี ที่สอง เฮ้อ ปากดีชิบเป่งเลยว่ะ แบบนี้มันต้องสั่งสอน ปล่อย นี่แกปล่อยฉันนะ เมื่อกี้ยังทำเป็นปากดีอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ใช้พลังวิเศษเอาตัวรอดออกมาสิไอ้หนู อย่าพูดให้มันลำบากใจเลยนะ ฉันเพิ่งเรียนพลังใหม่มา ว่าจะหาที่รองมืออยู่พอดี โถ่เว้ย ถ้ารู้แบบนี้ไม่ตอบโต้กับพวกมันหรอก หมดกัน ลายเซ็นฮีโร่ของฉัน จงฟังคำสั่ง จึง ใครมันกล้ามารบกวนการพักผ่อนของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า สำเร็จ นี่ นี่แกทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันทำให้ต้นไม้ทุกต้นในป่า รับใช้ฉันยังไงล่ะ อาย ไอ้บ้าเอ้ย นายเรียกตัวอะไรออกมาเนี่ย พลัง ข้าต้องการพลัง สัตว์ประหลาด ราชาผืนป่า คลาสเอส นี่เจ้าโง่ รีบคิดวิธีสิ ช-ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เออ อา น้อยเกินไป พลังนิดน้อยแค่นี้มันไม่พอยาไส้ ใจเย็นไว้ อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวฮีโร่ก็มาช่วยเราแน่ๆ ฮึ ไอ้พวกไร้พลัง ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เกะกะลูกตาจริง อย่ามาพูดดูถูกกันนะ แค่พลังวิเศษของฉัน มันตื่นช้าไปหน่อยเท่านั้น ไว้มีเมื่อไหร่ฉันจะมาฆ่าแก ฮ่าฮ่าฮ่า คำพูดพวกนี้ ฉันเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรก เขาเลี้ยงอู่ไฟบรรลัยกัน ตูมอ้า โอ้ย นี่ไม่เป็นไรใช่ไหม และนี่ก็คือตงฝาง ชิงเมิ่ง <laughs> ทายาทตระกูลเต๋ารุ่นที่หกสิบหก ณ เมืองเฉินไห่ สำนักงานฮีโร่ ประกาศประกาศ เกิดปฏิกิริยาตอบโต้กับพลังงานรุนแรงที่เขา อู้ตั้ง คาดว่าเป็นสัตว์ประหลาด ราชาพื้นป่าคลาส เอส คลาส เอส อย่างนั้นเหรอ ตอนนี้มีฮีโร่พร้อมปฏิบัติงานไหม ฮีโร่คลาส เอส ส่วนใหญ่ออกไปปฏิบัติภารกิจหมดแล้วค่ะ มีแค่ฮีโร่คลาส เอส ลำดับที่เจ็ดกำลังเดินทางกลับมา ถ้าอย่างนั้น ตอนนี้ในเมืองก็มีแค่ฮีโร่คลาส เอ สินะ จิตเคลื่อนย้ายกับหัวหน้าล่ะ พวกเขาทำภารกิจอยู่ใต้ทะเลใกล้ๆไม่ใช่หรอ จิตเคลื่อนย้าย พอเสร็จภารกิจที่ทะเลก็รีบไปรับมือกับมหันตภัยพายุต่อเลยค่ะ ส่วนหัวหน้ากำลังจัดการกับนิวเคลียร์ คาดว่าต้องใช้เวลาอีกประมาณสามวันเป็นอย่างต่ำค่ะ อะไรนะ อีกสามวันเหรอ ถ้าต้องรออีกสามวันแล้วก็พังกันทั้งเมืองพอดี สั่งเรียกรวมพลฮีโร่คลาส เอ ทั้งหมดในเมือง ติดตั้งเขตปลอดภัย คุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนด้วย นี่ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ รอดแล้วเรา ขาอ่อนไปหมด นึกว่าจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นวันพรุ่งนี้ซะแล้ว ว้าว เธอเก่งจัง ใช้พลังพิเศษสายเพลิงเหรอ โอ้ย นี่ฉันมายุ่งเรื่องของคนอื่นอีกแล้ว กลับไปต้องโดนด่าแน่เลย ฉันไม่ได้ใช้พลังวิเศษนะ เมื่อกี้ที่ฉันใช้น่ะ มันคือยันของตระกูลเต๋า ยันอย่างนั้นเหรอ เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลย อ้าเหี้ย ไอ้มนุษย์โสโครก พวกแกต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกแกทำลงไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี สอง เดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะรีบอัพนะครับ เร็วๆนี้นะครับ